ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์ที่สอง วันอาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เช่นเคยกับทุกๆเดือนนะคะ วันนี้จะเป็นวันประกอบกิจกรรมมหากุศลประจำเดือนของวัดหลวงพ่อโอภาสีนำโดยพระยุทธนามาลิพันธ์หลานปู่แห่งองค์หลวงพ่อโอภาสีค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปีแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งที่สองที่เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมายุครบหกรอบนะคะ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการถวายกุศลต่อองค์หลวงพ่อโอภาสี องค์บรมครูที่พวกเราทุกคนเคารพและศรัทธาค่ะ
สุขภาพแข็งแรงมีกินมีใช้ นะครับเอ่อ ความสุขให้บารมีหลวงพ่อให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงให้มีกินมีใช้นะ บารมีหลวงพ่อ
ในโอกาสนี้ก็ต้องขออนุโมทนานะคะกับทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมมหากุศลในวันนี้นะคะ ทั้งท่านที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ท่านที่ได้ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยนะคะ หรือว่าสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ท่านที่สนับสนุนทั้งแรงกายนะคะ แรงใจในการเตรียมการจัดการงานมงคลนี้นะคะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างเช่นเคยค่ะ ก็ต้องขอเรียนเชิญประชาสัมพันธ์ทุกๆท่านนะคะ เนื่องจากกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะคะ มีกำลังนะคะ ที่จะเอ่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมมหามงคลเช่นนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญได้นะคะ ที่กุฏิหลวงปู่กิมเส้งนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อภาษีนะคะ สามารถมาร่วมนะคะ สนับสนุนได้นะคะ ทั้งในรูปแบบของปัจจัยนะคะ หรือว่าจะเป็นสิ่งของนะคะ ซึ่งท่านนะคะ สามารถทำได้ทั้งการจัดเตรียมมาเองนะคะ หรือหากไม่สะดวกที่จะจัดเตรียมนะคะ อ่า ณ สถานที่จัดกิจกรรมนะคะ ก็มีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะคะ ให้ท่านร่วมทำบุญได้นะคะ โดยที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับท่านด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ อ่า มาร่วมนะคะ สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสานต่อเจตนารมณ์แห่งการให้นะคะ การให้หรือการให้ทานในที่นี้นะคะ ก็เป็นการบำเพ็ญบารมีเพื่อละกิเลสชั้นต้นนะคะ การบำเพ็ญทานศีลและภาวนาเป็นวิถีแห่งการ ดับกิเลสนะคะ ตามรอยคำสอนแห่งองค์หลวงพ่อโอภาสีและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และกิจกรรมบำเพ็ญทานนะคะ ย่อมก่อให้เกิดความอิ่มใจอิ่มสุขของผู้ให้นะคะ และความสุขใจของผู้รับนะคะ เป็นการแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันค่ะ และในโอกาสสุดท้ายนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนากับพระยุทธนามาลิพันธ์นะคะ ที่เป็นต้นบุญนะคะ เป็นผู้นำกิจกรรม แล้วก็เป็นสะพานนำพาให้พวกเรานะคะ ได้มาร่วมกันนะคะ สนับสนุนให้เกิดนะคะ กิจกรรมดีๆเช่นนี้ในทุกๆเดือนต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า หก ปีแล้วค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนากับพระยุทธนามาลิพันธ์ด้วยนะคะ และ ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกับกิจกรรมแจกมหาทานนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ อีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ ในช่วงเวลาเช้าๆประมาณ หกโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะคะ ในโอกาสต่อไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เชิญรับชมภาพบรรยากาศของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ
ไปเลย
โอเค